สวัสดีค่ะเด็กๆป .4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูส้มนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์บ่ายครูส้มนั่นเองนะคะวันนี้นะคะเด็กๆเราก็มาเปรียบเทียบระยะเวลากันนะคะ การเปรียบเทียบระยะเวลามาตราเวลาที่ครูส้มให้เด็กๆได้จดไปเด็กๆก็จดกันไปแล้วเนาะ1นาทีเท่ากับ60วินาที1ชั่วโมงเท่ากับ60นาที1วันเท่ากับ24ชั่วโมงและ1สัปดาห์เท่ากับ7วันใช่ไหมคะ จากนั้น1เดือนก็เท่ากับ28วันหรือ29วันหรือ30วันหรือ31วัน เดือนที่มี28หรือ29วันนั้นคือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ส่วน30วันคือเดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์และ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมจะเป็น31วันนะคะ1ปีจะเท่ากับ12เดือนนะคะ หรือ1ปีจะเท่ากับ365วันหรือ366วันนั่นเอง ปีที่เดือนกุมภาพันธ์มี29วัน ปีนั้นก็จะมี366วันนั่นเองค่ะเด็กๆนะคะ และก็ครูขอเพิ่มนิดนึงว่า1ปีก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดคือ52สัปดาห์นั่นเองค่ะเด็กๆนะคะ1ปีเท่ากับ52สัปดาห์นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เด็กๆควรจะต้องทราบและต้องจำให้ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะ ข้อสอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าจำเป็นมากนะคะคราวนี้เราเริ่มมาดูกันเลย วันนี้เป็นเรื่องการเปรียบเทียบเวลาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะมาเปรียบเทียบกันค่ะนะคะโจทย์ข้อแรกเลย ในการแข่งขันวิ่ง100เมตร กีฬาภายในของโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีผู้เข้าแข่งขันวิ่งเข้าเส้นชัย5คน ดังนี้ สีแดงใช้เวลา14วินาที สีเขียวใช้เวลา12วินาที สีส้มใช้เวลา20วินาที สีฟ้าใช้เวลา15วินาที และสีเหลืองใช้เวลา17วินาที เด็กๆมาตอบคำถามครูสิคะว่า สีใดเป็นผู้ชนะเลิศ เพราะเหตุใด เด็กๆลองตอบดูสิคะ ลองตอบกันดูนะ สีอะไรเอ่ยเป็นผู้ชนะ สี เขียว เด็กๆเห็นด้วยกับครูไหมคะว่า สีเขียวเป็นผู้ชนะเพราะอะไรคะ เพราะสีเขียวใช้เวลาเป็นยังไงคะ น้อยที่สุด ถูกไหมคะ เพราะสีเขียวใช้เวลาน้อยที่สุด ต่อไปถามว่าสีใดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นสีที่ 5 ค่ะเด็กๆ สีที่วิ่งเข้าเส้น <laughs> คุณสมบูรณ์ผิดแล้ว สีที่วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นสีที่ 5 ก็คือสีอะไรคะ อันดับแรกเราก็จะมาเรียงตามลำดับก่อนนะ สีเขียว 1 ใช่ไหม ต่อไป 2 คือสีแดง 3 คือสีฟ้า 4 คือสีเหลือง และ 5 คือสีส้ม เพราะฉะนั้นสีที่เข้าเส้นชัยเป็นสีที่ 5 คือสีส้ม เพราะอะไรคะ เพราะใช้เวลามากที่สุดใช่ไหม มากที่สุดเลยนะคะ เอ๊ะ เด็กๆคะ และทำไมข้อนี้เด็กๆจึงตอบคำถามได้ล่ะคะ เวลาเราเรียงลำดับเมื่อกี้นี้ที่เราเรียงไปแล้วใช่ไหมคะ ที่ 1 เลยคือเขียว ที่ 2 ก็คือสีแดง ที่ 3 ก็คือสีฟ้า ที่ 4 ก็คือสีเหลือง และที่ 5 ก็คือสีส้ม เพราะเหตุใดเด็กๆจึงเปรียบเทียบระยะเวลาได้คะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าในแต่ละสีใช้เวลาในการวิ่งเป็นวินาที มีหน่วยเดียวกันนั่นก็คือวินาทีนั่นเอง เมื่อทั้ง 5 สีเนี้ยเป็นวิ่งเป็นวินาทีวินาทีเหมือนกันหมดเลย เด็กๆจึงสามารถเปรียบเทียบได้เลย นี่แหละค่ะคือเหตุผล ดังนั้นเวลาเราจะเปรียบเทียบเวลา เราจะต้องเปรียบเทียบที่หน่วยเดียวกัน ถ้าไม่ใช่หน่วยเดียวกัน เด็กๆจะยังเปรียบเทียบไม่ได้นะคะ เด็กๆต้องทำการแปลงให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน จึงจะสามารถเปรียบเทียบกันได้นะคะ เหมือนอย่างเช่น เด็กๆจะเอาผู้หญิงกับผู้ชายมาเปรียบเทียบกันนั้นไม่ได้นะคะ เพราะผู้หญิงกับผู้ชายก็มีอะไรที่แตกต่างกัน มีลักษณะเฉพาะที่เป็นของผู้ชายและเป็นของผู้หญิง ดังนั้นเราจะเอาสองเพศนี้มาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกันค่ะ เด็กๆจะเปรียบเทียบเวลาต้องทำให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน จึงจะสามารถเปรียบเทียบกันได้นะคะ เด็กๆลองมาดูโจทย์ข้อต่อไปสิคะ ลองช่วยครูตอบหน่อยนะคะ ในการเดินทางไกลระยะทาง 5 กิโลเมตรของลูกเสือพบว่า ลูกเสือหมู่ที่ 1 ใช้เวลา 145 นาที ลูกเสือหมู่ที่ 2 ใช้เวลา 2 ชั่วโมง 50 นาที ลูกเสือหมู่ใดใช้เวลาเดินทางไกลน้อยกว่ากัน ลูกเสือหมู่ใดใช้เวลาเดินทางไกลน้อยกว่ากันคะเด็กๆ เด็กๆคะ หมู่ที่ 1 ใช้เวลา 145 นาที หมู่ที่ 2 ใช้เวลา 2 ชั่วโมงกับอีก 50 นาที เด็กๆเปรียบเทียบกันได้ไหมคะ ข้อนี้ยังไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ใช่ไหมคะ เพราะหมู่ที่ 1 บอกหน่วยเป็นนาที ส่วนหมู่ที่ 2 บอกหน่วยเป็นชั่วโมง ดังนั้นเด็กๆจะยังเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ หน้าที่ของเด็กๆคือเด็กๆต้องแปลงร่างให้เป็นหน่วยเหมือนกันก่อน หน้าที่ของหนูก็คือจะแปลงนาทีให้เป็นชั่วโมง หรือจะแปลงชั่วโมงให้เป็นนาทีก่อนก็ได้ค่ะ นะคะ จะแปลงให้เป็นอะไรก่อนก็ได้ จะแปลงนาทีให้เป็นชั่วโมง หรือจะแปลงชั่วโมงให้เป็นนาทีก็ได้ แปลงร่างให้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นครูส้มจะขอแปลงร่างอันนี้แล้วกันนะคะ หมู่ที่ 2 ครูส้มจะแปลงร่าง 2 ชั่วโมงให้เป็นนาทีนะคะ เพราะครูส้มคิดว่ามันง่ายดีถูกไหมครูส้มก็บอกเลยว่า เนื่องจาก 1 ชั่วโมงใช่ไหมคะ 1 ชั่วโมงเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที ดังนั้น 2 ชั่วโมงนะคะชมจุดก็ได้ใช่ไหม เท่ากับครูส้มจะคิดยังไงคะ 1 ชั่วโมงคือ 60 2 ชั่วโมงอันนี้ก็ 60 60 ก็เอา 60 บวก 60 หรือเอา 60 คูณ 2 นั่นเองใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับ 120 นาที เพราะฉะนั้น 2 ชั่วโมง 50 นาทีนี้จะเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็จะเท่ากับ 120 บวกกับอีก 50 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 170 นาทีเห็นไหมคะ แปลงร่างแล้วหน่วยเป็นนาทีเหมือนกันแล้วนี่ไงคะ นาทีนะคะ หน่วยเป็นนาทีเหมือนกันแล้ว นาทีกับนาทีนะคะ นี่นาที อันนี้ก็นาทีนะคะ เหมือนกันแล้ว แล้วเปรียบเทียบกันได้หรือยังคะ เปรียบเทียบกันได้แล้วนะคะ หมู่ที่ 1 ใช้เวลาไป 145 นาที หมู่ที่ 2 ใช้เวลาไป 170 นาที 145 กับ 170 ใครมากกว่ากันคะ 170 มากกว่าใช่ไหม ดังนั้นเด็กๆตอบสิคะ โจทย์ถามว่าอะไรนะ โจทย์ถามว่าลูกเสือหมู่ใดใช้เวลาเดินทางน้อยกว่ากัน ตอบค่ะ หมู่ที่ไหนคะ หมู่ที่ 2 นั่นเอง หมู่ที่ 2 ใช้เวลาน้อยกว่า หมู่ที่ 2 ใช้เวลาน้อยกว่าหมู่ที่ 1 นั่นเองนะคะ ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็ถ้าหน่วยไม่เหมือนกันก็ไม่ใช่เรื่องยาก เด็กๆก็เพียงแค่ปรับให้เป็นหน่วยเดียวกันซะนะคะ แล้วก็ค่อยเปรียบเทียบกันเท่านี้เองหลักการทำนะคะ เด็กๆบอกครูสิคะว่าเด็กๆช่วยครูเติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ป้าใช้เวลาปลูกผักชี 38 วัน และเฝ้าดูแลมะนาวออกดอกจนเก็บลูกได้ใช้เวลา 5 สัปดาห์ 3 วัน ดังนั้นปลูกผักชีใช้เวลาจุดจุดจุดระยะเวลาของมะนาวออกดอกจนเก็บลูกได้นะคะ ก็คือปลูกผักชีกับดูแลมะนาวจนเก็บลูกได้เนี่ยอะไรใช้เวลาน้อยกว่าหรือมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นให้หาว่าผักชีกับมะนาวเนี่ยเป็นยังไงกันนะ เพราะฉะนั้นผักชี 38 วันครูส้มว่าอันนี้สวยแล้วไม่ต้องทำอะไรเขานะคะ แต่ไอ้มะนาวเนี่ย 5 สัปดาห์กับอีก 3 วันครูส้มว่าเราจะมาแปลงร่างกันค่ะนะคะ ตอนนี้มีหน่วยเป็นวันกับสัปดาห์ ดังนั้นครูส้มจะทำให้เป็นวันน่าจะง่ายกว่านะคะ 5 สัปดาห์คิดยังไงคะ 1 สัปดาห์มีกี่วันเอ่ย เด็กๆลองตอบครูสิคะ 1 สัปดาห์มี 7 วันใช่ไหม 5 สัปดาห์ สัปดาห์ที่ 1 ก็ 7 สัปดาห์ที่ 2 ก็ 7 สัปดาห์ที่ 3 ก็ 7 สัปดาห์ที่ 4 ก็ 7 สัปดาห์ที่ 5 ก็ 7 ใช่ไหมคะ 5 สัปดาห์มี 7 วันก็เอา 7 บวกกัน 5 ครั้ง หรือใช้การคูณ เอา 7 คูณ 5 ใช่ไหม เสร็จแล้วยังไม่เสร็จเด็กๆก็ต้องบวกกับ 3 วันที่มีอยู่ด้วยนะคะ 7 5 เป็นเท่าไหร่เด็กๆก็ท่องสูตรคูณแม่ 5 แม่ 7 หรือแม่ 5 ก็ได้ใช่ไหม แต่ครูส้มจะเลือกท่องแม่ที่เยอะกว่า เพราะว่าท่องเร็วดีและง่ายดีนะคะ 7 5 เป็น 35 35 บวก 3 เป็น 38 วัน โอ้ว้าว มะนาวออกดอกจนเก็บลูกใช้เวลา 38 วัน ส่วนผักชีก็ใช้เวลา 38 วันเหมือนกัน ดังนั้น ปลูกผักชีใช้ระยะเวลาเป็นยังไงคะ เท่ากับใช่ไหม เท่ากับระยะเวลาของมะนาวออกดอกจนเก็บลูกได้นั่นเองนะคะ เปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 พี่ทำสัญญาเช่าซื้อรถจักรยานยนต์เป็นเวลา 30 เดือน ดังนั้นระยะเวลาเช่ารถจักรยานของพี่จุดจุดจุด ลุงทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์เป็นเวลา 2 ปี 5 เดือน 2 ปี 5 เดือน เอ๊ะ ตอนนี้มีหน่วยปีกับเดือนเด็กๆทำให้เป็นอะไรดีคะ ครูส้มจะขอทำปีให้เป็นเดือนแล้วกันนะคะ ง่ายดีนะคะ หรือเด็กๆจะทำเดือนให้เป็นปีก็ได้ แล้วแต่ความถนัดนะคะ แต่ครูส้มจะทำปีให้เป็นเดือน 1 ปีเท่ากับ 12 เดือน 2 ปีก็ต้องทำไงคะ เอา 2 คูณ 12 แล้วก็อย่าลืมบวกกับ 5 ด้วยนะคะ2คูณ12 12 2 เป็น 24 24 บวก 5 ก็เป็น 29 ดังนั้นพี่ใช้เวลา ระยะเวลาเป็นยังไงคะ มากกว่าใช่ไหม มากกว่าลุงนั่นเองนะคะ คิดง่ายๆแบบนี้เลย คิดคร่าวๆแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ การบ้านของเด็กๆ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 232 232 มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อ เด็กๆ ครูลืมเปลี่ยนมาที่ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อนะคะ เด็กๆก็ เด็กๆก็ทำลงในสมุดลอกโจทย์แล้วก็แสดงวิธีคิดให้ครูดูด้วยนะคะ แสดงวิธีคิดนะคะ แสดงวิธีคิดให้ครูดูด้วยนะคะ แสดงวิธีคิดให้ครูดู ว่าเด็กๆจะคิดอย่างไรนะคะ แสดงวิธีคิดให้ครูดู แล้วก็ตอบคำถาม มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อ ทำมา 2 ข้อเลยนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปให้ครูดูด้วยนะ สำหรับวันนี้ครูก็ฝากการบ้านไว้เพียงเท่านี้นะคะ การบ้านหน้าที่ 232 มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปให้ครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ